สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีวิชาอันนี้จะให้ดู
นี่นายรู้เปล่าว่าวิชาอะไรอ่ะ
นายรู้ไหมว่าวันนี้วิชาอะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นักเรียนทุกคน
ฮะเยี่ยมไปเลย
ว้าวได้เล่นบาสด้วย
ครูจะพานักเรียนไปเล่นกีฬานี้กัน เอานักเรียนทุกคน เดี๋ยวครูจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวครูจะโยนแล้วนะ
เฮ้ยโอ้สุดยอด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 โอ้โหได้ไง
ตาเธอคนแรก
โอเคครับ
เก่งมากนักเรียน คนต่อไป
เฮ้ย จิบหายแล้วกู โอ้ย แม่งเฮ้ยต้องโดนแบบนี้เลยวะเนี่ย เออเอ้ย
นายทำได้แน่นอนเพื่อน
จิบหายแล้วกูวันนี้โอ้ยอยู่แล้วนะโอ้ยตึงอ๋อ เอ้ยตัวบอลหายไปไหนแล้ว อยู่อยู่ไหนลูกบอลอะ เออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้กูสลบแป๊บ
ถึงตาเราแล้วสินะ
ต่อไปตาเธอคนสุดท้ายแล้วนะ
มันจะไปยากอะไรแล้วก็แค่เล่นบาสสักหน่อยนะ เอาแล้วนะ ดู ดูไว้ ดูไว้แล้วไปจดจำเงย กระโดดแล้ว อย่างสวยงาม slow motion และ ลง แม่งเงยนี่คะแนนเท่าไหร่
ได้เท่าไรเนี่ย
ไอสัตว์นี่ของกูออกมาแย่แน่นอน
นี่นะนักเรียนคะแนนผ่าน
อืมสงสัยจังว่าจะได้ เฮ้ย ได้เอง
ว้าวบี
แล้วกูล่ะเฮ้ยมันจะ ไอสัตว์เดี๋ยวกูตายแบบอ่า